สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหก เอฟ ซี ของคุณย่าเข้ามาแล้ว Channel ก่อนสิไปสิมาคุณย่าก็ขอฝากช่องน้อยๆของคุณย่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแหน่จักหน่อย รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ เอ้า เริ่มเลย เมื่อคืนนี้เสียงวิหกได้ไปเล่นที่ยโสธรพี่น้องอาญะ อาญะ เรียบร้อยโรงเรียน นกพงศกร เรียบร้อยโรงเรียนเสียงวิหก พี่น้องปองไปยโสธรให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และที่สิมาเว้ามื้อนี้ก็บ่พ้นเรื่องอีหลาน้อย มีคนบอกว่าเกาะอีหลาน้อยดังค่ะเกาะอีหลาน้อยดัง เพราะว่าอีหลาน้อยเป็นตาฮัก อีหลาน้อยมาในชุดสีเหลืองตอน ตอนอุ่นเครื่อง น่าฮักน่าแพงแฮง มาเมื่อคืนนี้มาในสาม สามเจเนอเรชันสามชุด มีแต่ชุดเด็ดเด็ดงาม งามแพง ร้องเพลงแล้วก็เก่งขึ้นแฮงเว้าสามารถเว้ากับ เอฟ ซี ได้ เก่งฝากอ้ายพร้อม ตบมือให้อ้ายอีหลาเนี่ยจ้า เก่งมากเลย เก่งแฮง แล้วก็ตาฮักแฮง ผู้ใดเห็นผู้ใดฮักก็คืออีหลาน้อยนี่แหละคือหลงเลย หลงแล้วออกไม่ได้เลย โดยเฉพาะซุมถ้วยเฮาอยู่นี่ ฮักแฮง <coughs> อีหลาออกมาในในไมค์ติดหู คือไมค์อะมีตัวเดียวสองพ่อลูก เปลี่ยนกันใช้รอให้อีหลาใหญ่ไปกว่านี้ก่อนจังมีของเจ้าของเนาะ ตอนนี้ก็ยืมกับพ่อใช้เป็นการก้าวไปทีละสเต็ป อย่าก้าวกระโดด เพื่อจะเป็นการประคับประคองจิตใจเด็กน้อยบ่ให้หลงระเริงกับสิ่งของมากเกินไป ที่จริงพ่อจ๋าก็มีปัญญาซื้อให้แหละ แต่ยังรอให้หนูเติบโตไปกว่านี้ก่อนลูก คอยไปทีละสเต็ปเนาะลูกเนาะ ใช้กับพ่อจ๋าไปก่อนน่าฮัก เวลาพ่อจ๋าติดหูฟัง ติดหูตรงนี้ ลูกถือไมค์ เวลาลูกถือไมค์พ่อจ๋าติดหู สลับกันน่าฮักน่าแพง เปลี่ยนกันแล้ว เจนที่สอง ช่วง ช่วงคอนเสิร์ต ในกลุ่มปิด อีหล่าน้อยมาในชุดสีแดง สีแดงที่เคยใส่แล้วแหละ แต่เมื่อคืนนี้รู้สึกโดดเด่นเป็นสง่า เพราะว่าตอนเนี้ยอีหล่าน้อยมีบ้านเฮาเอิ้นตะเปาะขึ้นจักหน่อย มีสีมีสันขึ้นเนื่องจาก เนื่องจากกินอาหารที่เป็นประโยชน์ กินอาหารที่ตามหลักโภชนาการคือบ่บ่ขาดซบขาดปากบ้านเฮาว่าอีหล่าเริ่มกินเก่งแล้วเลย เริ่ม เริ่มเขาเอิ้นหยังเริ่มเปลี่ยนแปลงให้เห็นโดยชัดเจน ทั้งการแสดงและรูปร่างหน้าตา สูงโปร่งสวยงาม ใส่ชุดออกมาแล้วแพงน่าฮัก แล้วก็ร้องเพลงเก่ง ถือว่าอีหล่าเอาอยู่ทุกเพลงร้องเพลงมาเอาอยู่ทุกเพลง เอฟ ซี ไทเฮาก็เข้ามาถามคุณย่าว่า คุณย่ารู้สึกคือกันบ่ว่าอีหล่าเอาเวทีอยู่ค่ะอีหล่าเก่งเอาหน้าเวทีอยู่เบิด จะมีแดนเซอร์หรือไม่มีอีหล่าก็เอาอยู่เป็นตามองคือ คือเอาผู้ฟังไปอยู่กับอีหล่าเอาไทเฮาไปอยู่กับอีหล่าได้สบายมากเลย ด้วยความเป็นธรรมชาติ ด้วยความไร้เดียงสา ด้วยความพัฒนาของเจ้าของ พัฒนาไปในทางที่ดี นี่ พัฒนาแม้แต่คำเว้า แม้แต่การการเดินเหินอีหล่าดูงามดู ดูมืออาชีพแล้ว และไฮไลท์ช่วงเต้ยลาอีหล่ามาด้วยน้ำเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนของแม่ฮันนี่ศรีอีสานร้องได้ดีมากร้องดีอีหลี เมื่อคืนนี้ช่วงเต้ยลาคนยังหลายคักอ๋อเพิ่นมีเซอร์ไพรส์คนตีกัน <laughs> คนหยอกกันหน้าเวทีอีพ่อจ๋าได้หยุดดนตรีแล้วก็ปามไว้หน่อยนึง แต่พี่ใหญ่ก็เอาอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่ใหญ่ผู้จัดการใหญ่เพิ่นเป็นผู้จัด เพิ่นก็ถามแล้วเพิ่นให้เล่นต่อให้เต้ยต่อก็เต้ยต่อถึงจนถึงตีห้ากว่าๆเนาะค่ะเนาะตอนตีตีสี่ประมาณตีสี่คุณย่าตื่นขึ้นมาพ้อพอดี <laughs> เปิดไว้ยาวแต่หลับหลับเลยเปิดเลยคุณย่าเปิดไว้ในคอมแหมเปิดใส่คอมไว้ตื่นขึ้นมาก็อ้อมๆอยู่ช่วงช่วงลำช่วงสุดท้ายแล้วก็เลยใส่เต้ยลาพอดีก็เป็นโอกาสเหมาะเห็น เห็นจะๆเลยว่า คนถอดเสื้อน่ะแหมเป็นหยังจั่งตีเขาคักแท้เราก็บ่หนีเด้อพ่อพ่อใหญ่ถอดเสื้อแล้วก็ยืนยิ้มหวานหน้าเวทีล่ะบ่รู้ว่าเขาตีพ่อใหญ่ถอดเสื้อหรือว่าพ่อใหญ่ถอดเสื้อไปตีเขาตอนนั้นกล้องจับบ่ทันเห็นช่วงตีกัน แต่พ่อจ๋าเห็นก่อนพ่อจ๋าสั่งดนตรีหยุดเลย และที่แน่ๆคือ พ่อจ๋ากับลูกจ๋าน่าฮักน่าฟินจูงแขนบนเวทีถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นภาพที่ ที่เฮาเห็นแล้วที่เฮา ปลื้ม พ่อจ๋าออกมาแล้วสิประมาณนี้ ช่วงคอนเสิร์ตพ่อจ๋าก็ออกมายืนอยู่กับลูกอยู่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนนั้นคน เฮ็ดลูกสาวบาดเจ็บ เมื่อคืนนี้พ่อจ๋าก็เลยมายืน สังเกตการณ์ แต่ก็มีก็มี ญานุมีไอ้เต้าดนอยู่ แต่ก็ต้องหลายๆคนแหละ แต่อีหลาน้อยก็ รู้สึกอีหลาน้อย บ่ บ่ตื่น ย่างไปเหมือนปกติ มืออาชีพมาก บ่ได้บ่ได้เข็ดบ่ได้ว่าอุ้ยบ่ไปดอกบ่ได้ย้าน มืออาชีพแรง ย้อนมาตอนอันนี้แล้วเพราะว่า ข้ามไปจักหน่อยว่าบ่พ่อจ๋า หลังจากร้องเพลงแล้วพ่อลูกจ๋าขึ้นมาพ่อจ๋าก็มายืนสังเกตการณ์อยู่ค่ะ แต่คุณยายชอบตอนเต้ยลา ตอนเต้ยลาแล้วก็จูงแขนลูกลงเวทีเนี่ยคุณยายมักแฮงตอนเต้ยลาก็มาถ่ายรูปกับ เอฟ ซี มานั่งถ่ายรูปมานั่งเอารางวัลมานั่งเอาเก็บทิป พร้อมกับลูกสาว เป็นภาพที่ เบิ่งแล้วปลื้มไง คือบาง ก็ก็บ่ได้ ว่าสิบังคับให้ดอกแต่ถ้าเห็นแล้วมันมัน มันน่าฮัก บางครั้งพ่อจ๋างานหลายเราต้องเข้าใจว่าพ่อจ๋างานเยอะ พ่อจ๋านี่ แล่นทุกทาง มีทั้งมันมีปัญหาแก้ไขปัญหาทุกมื้อปัญหามันเกิดทุกมื้อแล้วก็หน้างานมันมีปัญหาทุกมื้อทุกทุกวันก็เข้าใจพ่อจ๋าอยู่แต่ที่ฟินคือขอบคุณที่จูงแขนลูก เข้า ลงจากฉากมื้อเช้านี่โอ้ยตาฮักแฮงหลาย แล้วก็อีหลาน้อยก็เป็นตาฮักตาฮักยืนเฮ็ดยืนเต้นยืนหยังนำพ่อจ๋าแม่จ๋าได้ น้อยๆรู้จักตื่นขึ้นมาเต้ยลาน่าฮักแฮง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ถึงที่สุด จนกว่าจูงแขนลงไป ป่านนี้นอนหลับแล้วมั้ง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่าแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีคลิปบ่มีอิหยังเด้อค่ะเด้อมา มาบรรยายโดยเฉพาะมา มาบอกถึงความรู้สึกว่าอืม จั่งซี้แหมไทยยโสสวัสดีค่ะ